ก้มหน่อย
อ๋อ แตกอยู่ไหน
เห็นแล้ว นี่ไงลูก
นี่เหรอ
นี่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  ระวังพีทไม่ต้อง
ระวังหล่นน้ำนะลูกนะ
เดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้
อันนี้ใช่ไหมทำไมมันแตกๆแบบนี้
อันนี้ลูกเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนนั้นนะเก็บได้เยอะมากใส่ถุงเสื้อเลย
อย่าเพิ่งแม่ถ่ายก่อนหน่อยสิ
มันอยู่ข้างใต้ลึกๆอ่ะ
ตรงนี้ไหมเนี่ยมันแตกๆเนี่ย ขุดตรงนี้ดูแม่
แยกว่าน้ำท่วมวะ
ขุดตรงนี้ดู
นี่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 
ว้าว
นั่นล่ะ
ตั้งเยอะ แม่ขุดตรงนี้ดูเนี่ย
รู้ยมันจะหัวทิ่มลงไปอย่านี่นี่นี่
โอ้
นี่เยอะเลยเนี่ย
อะไรกัด
นี่นี่นี่อะ
น้องกินเต็มเลย แกงเห็ดเผาะเลย
นอนแข็ง
โอ้ยแตกเลย
ไม่เป็นไร
ไข่แตกเลยใช่ไหม
เอาเสียมมาลูก
ไข่แตกเลย
ไข่มันอ่อน
ไข่มันอ่อนอยู่ เนี่ยโอ้
มาไหมโอ้ย
เยอะมากเลยตรงเนี้ย
ได้กี่ลูก
เยอะอยู่
อันนี้ก็ใช่นะอ้น
อันไหนอ่ะขอ
ใช่บ่ ไม่ใช่เดี๋ยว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 
เดี๋ยวรอลูกเดี๋ยว
โอ้ยนี่ไข่มันแก่แล้วเนี่ยเอาไว้
โอ้ใช่ใช่
ด้วยใช่ใช่นี่
โอ้
โอ้ไม่เชื่อ
ว่าแล้วต้องอยู่ตรงนี้ โอ้ยเยอะเออนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าจะ เอาดินออกให้ นี่
รู้
เฮี้ยว
พ่อมึงจิ้มไข่อ่อนๆใหญ่ๆนะแตกเลย
อ่าฮ่าฮ่า
โอ้
เมื่อกี้ก็แตก เดี๋ยวน้องคินเอามือออกก่อนลูก
ก็
โอ
โอ
จับหน่อยโอ้
้
น้องคินรอก่อน
นี่
กินใส่ตะกร้าลูก
อ่ะ
นี่อีกก้อน
เดี๋ยวได้นะ โอ้ย
มาหา
ทีมก็ยาก
แม่ที่มันแข็งๆนี่ใช่เลยนี่
ไหนอังขอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเยอะเกินนี่ไม่ใช่
ระวังนะระวังนะอ่ะลูกอ่ะ
ขุดดู
ไม่ใช่
มันขึ้นมาไม่ได้
นี่นี่นะ นี่อันนี้น่าจะใช่
ไหนอ่ะ
ไหนดูสิแม่
น้องคินอย่าพึ่งลูก
นี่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 ลูก
นี่เหรอ
เดี๋ยวใครเก็บเสียม
น้องคินน้องคินออกก่อน
พี่พีทออกนะ ระวังโดนเสียม
อันนี้ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้ใช่เลย
ใช่ไหม
ใช่
ฝากไปอีก
อ๋อ
น้องคินแม่ยังไม่อันนั้นเลยเดี๋ยวเถอะ
น่าจะตรงนั้นแหละ
นี่นี่
ใช่ยาว่ามันใช่นะแต่มันอยู่เกิดอยู่ลึกไงพี่พีท
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มัน มีอะไรแข็งๆไหม ไหน เนี่ยแข็งมากเลยใช่ไหมมาไหนลองขอขุนหน่อย ขอลองใช่เลย
อู้หยิบไปหยิบเร็วเร็ว
อะไรอันนี้ของพี่
นี่
อามเธอลงไป
เหนียว
อ้อนอ้อนนี่
อย่างเลยนี่ อามนั่นนั่นนั่น
ขุน
มัน
นั่น
อะไรก็เป็นของเร็วเหมือนเดิมแล้วก็ไปหาเจอ
แตกเด้อ นี่อ้อน ไม่ใช่ลูกมันจะทิ่มตาย่า
มันจะใช่นั่นแหละ
น้องคินขยับอีกลูก
แล้วขุดหลอกงัดหลอกลอง
ขุดไม่ได้ย่าขุดให้หน่อย
นี่
ดู
นี่หรือเปล่า
นี่อ้อน
มันขึ้นมาไม่ได้ไง
หนาแตกๆเนี่ย
มันขึ้นไม่ได้อะ
เออ
ขอ
มันขึ้นไม่ได้อยู่ข้างล่างใช่
ขอ
อะไร
ไม่เหนียว
ย่าขุดตรงนี้ให้
มันไม่ได้
เก็บเห็ดเผาะค่ะยัง
เอา
เด็กๆชอบ
ตรงไหนอ่ะ
ใช่ไหมนี่อ้อน
ไม่ใช่
ตรงนี้เปล่าหน้าตะเกียก
ไม่ใช่หรอกลูก
ลองขุดดู ไปหาไม้ก่อนได้ไหม
นี่อ่อน
อ่านี่นะ
สองหน่อย นี่หนึ่ง
โอ้ยาเอาบ่ได้
ว่าอย่างเขาจะเอา ย่ามีอะไรแข็งแข็งแม่
โอ้เยอะเลยนะเนี่ย
มีอะไรแข็งแข็ง
โอ้
โอ
อืม
ย
้
ให้แม่ถ่าย
ไม่ได้หา
นี่นี่ลูกนี่
ให้แม่ถ่ายก่อน
นี่นี่
เฮ้เฮ้เฮ้ มีอะไรแข็งแข็งไหมแบบ
โอ้เยอะเลย
โอ้ยเยอะไร
อืมอืม
ขอ
อยู่ข้างใต้ดินเลยก็มี
น้องคินอย่าพึ่งลูก
เนี่ยน่าจะรอที่อินเดียพวกเต่า
โอ้
อืม
ย
อ๋อแต่
ไข่แตกหมดเลย
พ่อไง
พอดีละครับ เอาแนว
เอ้าเขาจะมาเหยียบทำไมอ่ะ
หมอแก้วโอ้ยมันจะเกิด
พี่พีชสงสัยเนี่ยพี่พีชสงสัยตัวนี้
ดินมันแข็ง
ย่าด้วย
เขียวท่านผัว
หยิบเอาลูก
ผู้ใดมาเอาหญ้ามาหอบ
ไหนไหนมาดูมาดู
ระวัง
เห็ดอะไรเหรอ